สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ ในการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA คำนึงถึงจริยธรรมและความรับผิดชอบต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมาโดยตลอดค่ะ โดยพร้อมที่จะนำแนวทางจากองค์กรที่ประสบความสำเร็จมาปรับใช้ในการดำเนินงานค่ะ
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิดการบรรยายพิเศษหัวข้อการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามแนวทางของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีคณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมเป็นวิทยากรผ่านช่องทาง Webex สำหรับการบรรยายพิเศษในหัวข้อการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามแนวทางของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีหัวข้อหลักๆที่วิทยากรนำมาถ่ายทอดเช่นความสำคัญของการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ความเป็นมาของการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของปตท.กระบวนการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของปตท.ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในมุมมองของปตท.ซึ่งความรู้ทั้งหมดพนักงาน PEA สามารถนำมาปรับใช้วิเคราะห์และวางแผนกลยุทธ์ในการปรับปรุงการดำเนินงานรวมทั้งการพัฒนาการให้บริการให้เกิดมูลค่าเพิ่มหรือต่อยอดเพื่อสร้างนวัตกรรมอันจะส่งผลต่อศักยภาพทางการแข่งขันผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกิดความพึงพอใจความผูกพันและสนับสนุนองค์กรในระยะยาวส่งผลดีต่อการดำเนินงานในที่สุด
แนวทางบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั้นจะช่วยให้ PEA มีการกำกับดูแลกิจการที่ดีมีมาตรฐานเทียบเท่าสากลอันจะนำไปสู่การดำเนินงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ